วิทยาลัยเซนต์มาเรียหอประชุม
นี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมที่เพิ่งเดินผ่านไปนะเห็นสิเห็นสิ เขาเหมือนจะเป็นรุ่นพี่เลยนะฉันก็คิดเหมือนกันและการที่จะได้เห็นผู้ชายหล่อผมสีบลอนด์นั้นค่อนข้างหายากเลยทีเดียวนะเนี่ย อุ๊ยแต่แล้วแต่แล้วเขามองมาทางนี้ด้วยล่ะเขายิ้มให้ฉันด้วยรุ่นพี่คนนี้ช่างหล่อเหลาและอ่อนโยนมาก
เด็กผู้หญิงที่ไม่กลัวฉัน น่าจะเป็นนักศึกษาปีหนึ่งที่ยังไม่เคยได้ยินชื่อเสียงของฉันมาก่อนเพราะพวกเธอเพิ่งเข้าวิทยาลัยและก็หมายความว่าพวกเธอเป็นนักศึกษาปีหนึ่งส่วนนักศึกษาปีสองนั่งอยู่แถวที่สองสถาบันนี้แปลกจริงๆพวกเขาไม่ได้ทำเครื่องหมายบอกตำแหน่งเลยด้วยซ้ำถ้าใครไปนั่งผิดก็คงน่าอายมากแน่ๆ
คุณชายมูนทางนี้ครับทางนี้
นั่นไงไอ้เจ้านั่นมาตอนนั้นช่วยได้มากเลยจริงๆเลยนะ
พวกเรานึกว่าคุณชายจะไม่มางานเล็กๆแบบนี้ซะอีก
พี่มาถึงค่อนข้างเร็วเลยนะครับพี่ใหญ่ลูกน้องหมายเลขสองของมูลกรูนี่คือพิธีต้อนรับจะไม่ให้มาได้ยังไงล่ะ ฉันไม่ได้สนใจนักศึกษารุ่นน้องหรอกแต่ฉันมาเยี่ยมพี่น้องของฉันต่างหากเลย พวกนายไม่คิดอย่างนั้นหรือไง
เพื่อพี่น้อง <laughs> คุณชายมูลผมพร้อมที่จะบุกน้ำโดยไฟเพื่อท่านเลยครับ
สมกับเป็นพี่ใหญ่จริงๆอ่ะ
พวกแกสามตัวเห่ากันพอได้ยังพิธีเปิดก็จะเริ่มแล้วนะหน่อยแอเรียบูกาด ใครกันแน่ฟ้าที่เห่าถ้าแน่จริงก็เข้ามาเลยสิ
จะขอโทษนะแอเรีย
ทุกคนคะกรุณาอยู่ในความสงบด้วย อาจารย์และนักเรียนทุกคนมาถึงแล้วพิธีเปิดกำลังจะเริ่มขึ้นแล้ว ขอต้อนรับตัวแทนนักเรียนจากสภาบ้านวิทยาลัยเซนต์มาเรียซึ่งดำรงตำแหน่งประธานสภานักเรียนคนปัจจุบัน เจ้าหญิงเซซิเลียลีโอโบรสทรงกล่าวสุนทรพจน์เปิดงานแก่นักศึกษาใหม่ โหนี่คือเจ้าหญิงตัวจริงนี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้เห็นพระองค์เลยฉันก็เหมือนกันนี่เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นเจ้าหญิงเซซิเลียเช่นกันนะ
เจ้าหญิงทรงงดงามยิ่งนะรอจบพิธีเดี๋ยวเราค่อยไปถามวิธีเข้าสภานักเรียนด้วยกันก็ได้ เดี๋ยวนะประธานสภานักเรียนคือเซซิเลียเหรอเนี่ยตอนนั้นฉันอ่านหนังสือมากเกินไปจะลืมเรื่องนั้นไปเลยฮะดูเหมือนว่าสภานักเรียนคงจะต้อง เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะสีหน้าแบบนั้นมันหมายความว่ายังไงและเธอก็กำลังมองมาที่ฉันอย่างนั้นเหรอ เกิดอะไรขึ้นเหรอครับคุณชายมูลเก้าอี้ตัวนี้มันนั่งไม่สบายหรือเปล่าครับให้ผมแล้วที่นั่งก็ได้เนาะ ไม่จำเป็นหรอก อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน ฉันเซซิเดีย ประธานสภานักเรียน ในนามของสถาบัน ฉันขอต้อนรับนักเรียนใหม่ทุกคนสู่ภาคการศึกษาใหม่นี้ คำอธิบายนั้นไม่ได้ต่างจากมหาลัยในชาติก่อนฉันคิดว่าสถาบันแห่งนี้จะมีกิจกรรมพิเศษบางอย่างแต่ดูเหมือนนี่ดูเหมือนจะเป็นแค่สถาบันธรรมดาธรรมดาเท่านั้นนะ อย่างไรก็ตาม เนื่องจากเซเลียเป็นประธานสภานักเรียน ฉันจึงควรลดบทบาทตัวเองลงในอนาคต ฉันต้องบอกเอมอนและคนอื่นๆ ว่าฉันต้องการหลีกเลี่ยงการถูกสภานักเรียนหมายหัว หลังจากที่กลับไปแล้ว ตอนนี้ทางที่ดีที่สุดคืออยู่เรียนเวทมนต์ที่สถาบันอย่างสงบสุข และจบการศึกษาและเชี่ยวชาญเวทมนต์ทุกอย่างถึงจะ perfect นะ ต่อไปนี้จะเป็นคำแนะนำจากสภานักเรียนสำหรับนักศึกษาใหม่ทุกท่าน ต่อไปขอต้อนรับตัวแทนของสถาบันค่ะ
ฮัลโหลทุกคนได้ยินฉันไหม เฮ้อะไรนะ ดีมากดีมากดูเหมือนพวกเธอจะได้ยินฉันนะ ตอนนี้กรุณากลับไปนั่งประจำที่ของพวกเธอด้วย นักศึกษาที่อยู่ตรงนั้นน่ะจะกำลังพูดกับพวกเธออยู่นะ พิธีเปิดยังไม่เสร็จ รอฉันพูดสักแป๊บ เดี๋ยวค่อยเข้าห้องนะ กระแฮมดูเหมือนว่านักเรียนนักศึกษาทุกคนจะทำตัวดีมาก ในเมื่อเป็นเช่นนั้น ฉันจะไม่รบกวนเวลาของพวกเธอมาก ฉันขอแนะนำโดยย่อก็แล้วกันนะ ฉันชื่อพิงค์แบร์และฉันคืออาจารย์ใหญ่คนใหม่ของพวกเธอ อาจารย์ใหญ่ฮาร์ดฮาเวย์ถูกย้ายไปปฏิบัติภารกิจที่อื่นเป็นการชั่วคราวด้วยเหตุผลบางประการ ดังนั้นฉันจะทำหน้าที่เป็นอาจารย์ใหญ่แทนจนกว่าเธอจะกลับมานะ มีใครมีคำถามอะไรไหม ไม่มีใช่ไหม เยี่ยมไปเลยฉันเองก็ไม่มีอะไรจะพูดกับพวกเธอแล้วอะนะ ถ้าหากพวกเธอประสบปัญหาใดๆในชีวิตหรือการเรียนโปรดจำเอาไว้ว่าอย่ามาหาฉัน โอเค bye bye ขออวยพรให้นักศึกษาทุกคนโชคดีจะเรียนจบไปภาคนะ บุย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 
ไม่จริงใช่ไหมนั่นคืออาจารย์ใหญ่เซนต์มาเรีย หญิงสาวสวยทรงเจมีเสน่ห์มีความรับผิดชอบอ่อนโยนและอดทนที่ได้สัญญากับฉันเอาไว้อยู่ที่ไหนฉันก็เห็นรูปถ่ายของเธอตอนยังสาวก่อนที่ฉันจะมา แต่ตอนนี้ เป็นยายหมีบ้องและความผิดชอบสุดๆไปเลยนี่หว่า
เอ๊ะ
ที่จริงแล้วท่านพ่อและคนอื่นๆส่งคุณมาดูแลสถาบันชั่วคราวพวกเขาไม่กลัวว่าคุณจะก่อเรื่องวุ่นวายขึ้นงั้นเหรอคะ
ความวุ่นวายอะไรกันฉันจะไปก่อเรื่องวุ่นวายอะไรได้ล่ะฉันเป็นคนรักสันติมาตลอดเชียวนะ
จริงเหรอ
แน่นอนอยู่แล้วฉันสัญญากับเธอก็ได้นะเซเลียตัวน้อย แล้วก็อย่ามองฉันด้วยสายตาที่มองฉันเป็นขยะแบบนั้นสิ มันทำให้ฉันเศร้าใจมากเลยนะ
แล้วเหตุการณ์พิเศษอะไรที่ทำให้อาจารย์ใหญ่ฮาร์ทฮาเวย์ต้องออกจากสถาบันที่เธอรักมากที่สุดได้ หรือว่าเธอออกไปเพื่อพบกับคนรักตัวน้อยของเธอโดยเฉพาะกันนะ คนที่เธอหลงใหลมากที่สุดนะ บอกไม่ได้สินะ <laughs> ฉันพอจะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ขอบคุณนะคะ เห็นไหมเห็นไหม เธอคิดออกเองด้วยสมองอันฉลาดของเธอ มันไม่ได้เกี่ยวกับฉันเลยนะ หมีไม่รู้เรื่องอะไรเลยจริงๆ แม้แต่ผู้ทรงอำนาจระดับนี้ก็ยังต้องทำสัญญาต่อเทพเจ้าว่าจะไม่เปิดเผยรายละเอียดใดๆ นั่นก็ควรจัดระดับความร้ายแรงของเรื่องนี้ให้อยู่ระดับสูงสุด โดยอ้างอิงตามแนวทางการวิจัยของอาจารย์ใหญ่ฮาร์ทฮาเวย์ตลอดหลายปีที่ผ่านมา คงจะเป็นเทพเจ้าผู้ชั่วร้ายสินะ
So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องเกิดใหม่เป็นตัวร้ายทั้งทีก็อยากมีฮาเร็มสาวๆเหมือนกันนะ EP ที่ 45 แล้วนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไปเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ที่มีประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ
I ain't never slowing down, keep on going till I'm found. Ooh, like LeBron though, or like Lonzo. Ooh, I'm a baller, yeah, shot caller, yeah. They love me, you can't touch me, nah, can't trust me. I'm too lucky. Look at me, look at you, what you see, what you do. Baby, please think it through, drink it up, enjoy the view. MVP, got my crew, Nike on my shoes. Might be sipping booze, slightly feeling loose. If I want it, then I have it. Got a nice wrist, causing damage, just like I planned it. I'll be damn rich, have a chef in the back, make a sandwich. Oh, she got it all, I just want it all, baby, we could ball, you just gotta fall, I could be your man, and paying for your tan, and I'm your biggest fan, and you said this your jam, yeah, yeah. Oh yeah, I'm living up life like a baller. I'm living like white, like I'm Walter. She always call me, I never call her. Oh yeah, I'm living this life like I roll up in a coupe, up in a Chevy. I'ma hit it in the back if she let me. And take your time, baby, getting ready.
I want you looking fine or looking sexy. Yeah. I be turning up. Got no ID, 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 but she cute as fuck. So I told her she could kick it, but I said she couldn't touch. Now, all she wants to do is kiss and hug. I could go all day, I'ma do my thing. I'ma stay ballin' like it's my driveway. I'ma go all in, party like Friday. I'ma take this day, turn it to my day. Oh, oh, she love me, sipping bubbly, champagne, cocaine, kiss and hug me. It ain't nothing, dropping money. Okay, all day, getting lucky. Yeah. Oh yeah, I'm living up life like a baller. I'm living like white, like I'm Walter. She always call me, I never call her. Oh yeah, I'm living this life like a baller. Yeah, you can catch me in the studio, yeah. And you'll hear me on the radio, yeah. You'll hear me through your stereo, yeah. While I'm looking for my cameo. Yeah, she's texting me, ooh, wanna get at me, ooh. Now she's sexting me, yeah, she's testing me. I just let it be, yeah. I'm a vet, you see, since I was 17. Welcome to the team, ooh, ooh, yeah. I deal in bulk like I'm Costco, yeah. I got this shit on lock though, yeah. Invest my money in my stock, oh, yeah. So I'm growing round the clock, yo. She like that, wanna try that, wanna bite that. She got a nice treat her right, yeah. She sipping white, yeah. We go all night till we see the sunlight, yeah. Oh yeah, I'm living up life like a baller. I'm living like white, like I'm Walter. She always call me, I never call her. Oh yeah, I'm living this life like a baller.